เอามาลงมาลงมาลงมาหมดเลยลงมาหมดเลยเอาชนจนต้นไผ่ชนต้นไผ่เอาลงมาเร็วไปเล่นที่เปลียงๆไป แต่รถอยู่ไหนจะรถมา มาลูกมามาลูกมามาโอ้บีล้นไปไหนบีล้นไปไหน วุ่นวายเลยออกทีเดียวสามเนี่ยวุ่นวายเลย พี่ล้นมาพี่ล้นมา มีไหนไหลล้นอ่ะ ลงมาเร็วลงมาเร็ว วันนี้เราปล่อยสามเลยครับ เราปล่อยสามให้ได้เล่น นะครับพี่ล้นมา มาอึดอึดอยู่อย่างนั้นน่ะ ลงมาเร็วลงมาเร็ว <laughs> ไม่ไปโอ้โหแล้ววิ่งหากันที่โลกอ่ะโอ้ยลูกเหย เอาเอาเอา เอา โอ้โห เอาเอาไปน้องอยู่ไหนเรียกน้องมาเรียกน้องมา เรียกน้องมาไปไปที่โลกไปเล่นที่เปล่งๆไป ไปแล้วลุงมิกขึ้นแบนหมดแล้วลุงมิก ไปฮันหมดแล้วลุงมิก เออ เอาเอาเจ้าล้นมีไหน มีไหนมีได้ยินแค่เสียงเจ้าล้นอ่ะ เออ <laughs> มีไหนอุดอุดอยู่ไหนพุ่น บุญล้นอยู่พุ่น เอาไอ้เหลืออยู่พุ่น เอา เอาเอาลกลกไปไม่ได้ลกไปไม่ได้ ช่วย <laughs> ด้วย ลกไปไม่ได้ เอา เอาเฮ้ยลงไปเล่นที่เพลงๆกันลูกไป ห้ามขึ้นดอยพุ่นเนอห้ามขึ้นดอยพุ่นเนอ ห้ามขึ้นดอยพุ่นเนอ ไปลงไปเล่นใกล้บ้านไปลงไปเล่นใกล้บ้านไปเอาติดติด <laughs> ลกลกไปมาได้เอาเอาเอา เอา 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 มาไปลงหนาพ่อเร็วไปลงหนาพ่อเร็ว ไปไหนมาล่ะพี่มิก
มาเนี่ย เอ๊ะ
อันนี้รอยเดิมของย่าเล็กนะไปไม่ได้นะทางนี้นะ ลงมาไปเหลือลงมา นี่อยู่นี่อยู่ ลกไปไม่ได้ครับลกไปไม่ได้เอาเอา เอา เอา เอาสิรถออกมาพ่อเร็ว สิรถไปไม่ได้ครับลกลกเหลือเกิน ลกเหลือเกินเอา เอา ไปไหนสิรถออกมามาพ่อ เอาลงมาลงมา เออ ออกมาเลยออกมาเลยมาพ่อเลย มา มาออกมา มาเลย มาเลย ใบบุญลงมาใบลุมลงมาไปเหลือลงมา โอ้โหไปไม่ได้ครับท่านผู้ชมไปไม่ได้ครับลกเอาเอาโอ้โหน่าสงสารเหลือเกินลูกพ่อ เอา เอา โอ้โห